สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับนุ้ยเช่นเคยนะคะในช่อง Have a Nui's Day ค่ะ นุ้ยมีข่าวดีมาฝากเกษตรกรนะคะ เกษตรกรที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์นะคะ ตอนนี้ผ่านครม.เรียบร้อยแล้วค่ะครม.ไฟเขียวแล้วนะคะ ขอบคุณรัฐจ่ายเยียวยาเกษตรกรที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ค่ะ เช็คเลยนะคะ ที่เว็บไซต์ www.เยียวยาเกษตรกร .com ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ ขอบคุณรัฐจ่ายเยียวยาเกษตรกรนะคะ เว็บไซต์ www.เยียวยาเกษตรกร .com ตรวจสอบสถานะด่วนค่ะครม.ไฟเขียวที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์ 130,000 รายนะคะ บอร์ดสุนทรโพสต์ขอบคุณรัฐจ่ายเยียวยาเกษตรกร คาดชาวสวนยางกว่า 50,000 คนคลิกเช็คสิทธิ์ ที่เว็บไซต์นะคะ www.moac.go.th ได้เลยค่ะ ขอบคุณข้อมูลข่าวฐานเศรษฐกิจนะคะ ฐานเศรษฐกิจยังคงเกาะติดมาตรการเยียวยาเกษตรกรภายใต้โครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ จากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 นะคะ ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงการคลังนะคะ ตามมติคณะรัฐมนตรีครม.วันที่ 28 เมษายน 2563 นะคะ ซึ่งมีกรอบเยียวยาไม่เกิน 10 ล้านรายนะคะ รายละ 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม 2563 โดยจ่ายเงินผ่านธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.นั่นเองนะคะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการแบ่งกลุ่มเกษตรกร ที่จะได้รับเงินเยียวยาเป็น 2 กลุ่มคือ กลุ่มที่ 1 นะคะ เกษตรกรที่ปรับปรุงข้อมูลปี 2562/2563 กลุ่มที่ 2 เกษตรกรที่ปรับปรุงข้อมูลปลูกพืชระหว่างวันที่ 1-15 พฤษภาคม 2563 นะคะ จำนวน 1,570,000 รายนะคะ มีการจ่ายจริงตามมติครม.วันที่ 16 มิถุนายน 2563 จำนวน 130,000 รายค่ะ สำหรับในกลุ่ม 2 นะคะ ได้กำหนดหลักเกณฑ์การให้ความช่วยเหลือให้ชัดเจน โดยเห็นควรกำหนดให้เกษตรกรที่สามารถลงทะเบียนเพิ่มเติม จะต้องเป็นเกษตรกรที่ดำเนินการในพื้นที่ที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะคะ ล่าสุดที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.ไฟเขียวจ่ายเยียวยาเกษตรกรในกลุ่มนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองกลุ่มนี้สามารถเข้าไปตรวจสอบผลการโอนได้ที่เว็บไซต์ www.เยียวยาเกษตรกร .com นะคะ เกษตรกรที่อยู่ในขั้นตอนการอุทธรณ์ซึ่งผลการอุทธรณ์นั้นเป็นอย่างไร ใครอุทธรณ์สำเร็จหรือไม่สำเร็จนะคะ สามารถตรวจสอบสิทธิรับเงินเยียวยาเกษตรกร และตรวจสอบสถานะอุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกรได้ที่เว็บไซต์ www.moac.go.th นะคะ นายสุนทรรักวงศ์กรรมการการยางแห่งประเทศไทยนะคะ กยท.และเลขาธิการสภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางแห่งประเทศไทย สคยท.นะคะ เผยกับฐานเศรษฐกิจว่า จากการที่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ครม.เห็นชอบจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกร เพิ่มเติมนอกเหนือจากที่กระทรวงเกษตร และสหกรณ์นะคะ ให้เพิ่มเยียวยาเกษตรกรกลุ่มที่ด้อยโอกาสที่เข้าไม่ถึงโครงสร้างพื้นฐานทางการเกษตร หรือเป็นกลุ่มที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่ดินทำกินเป็นของตัวเองนะคะ ซึ่งมีจำนวน 130,000 ราย แต่ต้องไม่เยียวยาซ้ำซ้อนจากการเยียวยาอื่นๆของรัฐบาลก่อนหน้านี้นะคะ ในจำนวนตัวเลขซึ่งขึ้นทะเบียนและแจ้งข้อมูลกับการยางแห่งประเทศไทย ที่ได้รับการเยียวยา ช่วงโควิดจากรัฐบาลวันนี้นะคะ คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติเงินเยียวยาเกษตรกรที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ในวงเล็บนะคะ ตกค้าง ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดรวม 137,093 รายค่ะ ทั้งที่มีทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทย เป็นบัตรสีชมพูนะคะ 66,960 ราย ซึ่งรวมทั้งคนกรีดยางด้วยนะคะ และกรมส่งเสริมการเกษตร สมุดเล่มเขียวนะคะ 70,133 ราย ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน และขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวสวนยางชายขอบทุกท่านด้วยนะครับ ผมหมดห่วงเรื่องเงินเยียวยาโควิดของชาวสวนยางและ เดี๋ยวค่อยติดตามโครงการประกันรายได้ในเฟส 2 กันต่อไปนะครับ นายสุนทรได้กล่าวไว้นะคะ ทั้งนี้เกษตรกรสามารถตรวจเช็คสถานะรับเงินเยียวยาได้ที่ www.moac.go.th นะคะ หรือตรวจสอบสิทธิรับเงินเยียวยาเกษตรกร ผลของการอุทธรณ์สำเร็จหรือไม่นั้นได้ที่ ตรวจสอบสถานะอุทธรณ์เงินเยียวยา เมื่ออุทธรณ์สำเร็จให้คลิกเข้าไปตรวจสอบ ที่ www.เยียวยาเกษตรกร .com นะคะ เพื่อจะได้ทราบว่าเงินเข้าวันไหนนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆชาวสวนยางก็เฮกันแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับฟังคลิปของ Nuis จนจบ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ